บางแสนวันนี้อยู่ที่โอทากอนนะครับใจกลางเมือง Dunedin เลยทีเดียวนะครับ ที่นี่ไม่ใช่แค่ใจกลางเมืองที่ตัดถนนเป็นวงกลมเก๋ๆเฉยๆนะ แต่มันคือที่รวบรวมงานศิลปะกาแฟและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมาย ไม่ว่าจะมาจิบกาแฟแบบ flat white หรือว่าจะอ่านนวนิยายโรแมนติกอย่างเชคสเปียร์ก็ได้นะครับ ที่นี่มีหมดบรรยากาศคือสุดนะครับ ตั้งแต่ดูหนังอินเดียไปยันโชว์ไฟกลางคืนเลยทีเดียวเชียวนะครับผมและพูดถึงศิลปะนะครับขอแนะนำคุณลุงโรเบิร์ตเบิร์นนะครับกวีชาวสกอตที่นั่งเท่ๆอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด โอ้ยผมเพิ่งเกิดมาได้แค่ เจ็ด ปีเองนะเนี่ยและที่สำคัญนั่นก็คือนะครับหลานของเขาชื่อโทมัสเบิร์นคือหนึ่งในผู้ก่อตั้งเมือง Dunedin เลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหที่นี่มันสายสร้างสรรค์จริงๆนะครับผมดูเมืองสิเท่ไปหมดเลยนะครับไม่ว่าคุณจะมานั่งดูงานศิลปะชิวๆหรือว่ามาจิบกาแฟหรือแค่เดินเล่นเอาบรรยากาศนะครับที่นี่คือจุดที่วัฒนธรรมและชีวิตประจำมาบรรจบพบเจอกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแถมกันอีกนิดนะครับสำหรับผลงานของมิสเตอร์โรเบิร์ตเบิร์นนะครับผมก็เป็นกวีชาวสกอตแลนด์ที่ว่าไปแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นกวีประจำชาติของสกอตแลนด์ทีเดียวผลงานสำคัญนะครับผมก็อย่างเพลง Auld Lang Syne นะครับผมซึ่งเป็นกวีที่โด่งดังและใช้เป็นทำนองที่หลายประเทศเอาไปร้องด้วยนะครับอย่างเช่นบ้านเรานะครับก็จะเป็นทำนองของสามัคคีชุมนุมนะครับที่ร้องว่าพวกเราต้องมาชุมนุมต้องภูมิใจรักบอดีกว่า